แปลงนี้ได้วิวเขาปากกว้าง และอยู่ในพื้นที่การเกษตรครับ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ แถวนี้อากาศดีมากๆเลย แล้วก็ลมพัดโฟตลอดทั้งวันด้วยครับ และนอกจากนั้นนะครับ ที่ดินตรงนี้จะเป็นดินร่วนดำครับ เหมาะแก่การทำการเกษตรด้วย และที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยที่มีหน้ากว้างเนี่ยถึง แปดสิบ เมตร ส่วนความลึกนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เมตรครับ ทางด้านท้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เมตร แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เมตรนั่นเองครับ อันนี้ผมวัดระยะโดยประมาณนะครับ โดยที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ สี่ ไร่ และ สี่ ไร่นะครับ เราขายกันในราคาคุ้มค่ามากๆนะครับ เพียงแค่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ในเรื่องของแนวเขตของเรามีการปักหลักเอาไว้ แล้วก็ล้อมแนวเขตเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ความชัดเจนกว่านี้นะครับ อยากเห็นแนวหมุดหลักเขตเนี่ย อันนี้เราก็สามารถรังวัดสอบเขตให้ได้ด้วยครับ รับรองว่าลูกค้าจะได้ที่ไปเต็มๆเนี่ย สี่ไร่อย่างแน่นอนครับ ที่ดินของเราอยู่ในพื้นที่สูงนะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าด้านหน้าของเราเนี่ยจะติดกับถนนสาธารณะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ถนนสาธารณะด้านหน้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นถนนทางดินนั่นเองครับ แต่ว่าของเรานะครับจะห่างจากถนนลาดยางเนี่ยก็เพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นครับ เราสามารถต่อไฟฟ้าจากจุดนี้ได้เลยนะครับ และตรงแท้งสีฟ้าๆที่เห็นอยู่นี้ อันนี้คือแท้งน้ำของอบต.นะครับ เราสามารถต่อประปาจากตรงนี้ได้เลย และแถวนี้นะครับก็จะใกล้กับลำห้วยด้วยนะครับ
แล้วก็ห่างจากถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สามศูนย์ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
และถึงแม้ที่ดินของเราจะอยู่ในพื้นที่การเกษตรนะครับ แต่เราก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยหลายหลังคาเรือนนะครับ อย่างที่ใกล้ๆเรานะครับ อันนี้เขาปลูกเป็นสวนอินทผลัม และก็มีปลูกสร้างบ้าน พร้อมกับขุดบ่อน้ำเอาไว้แบบนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ที่ดินในการทำการเกษตรและขุดบ่อกักเก็บน้ำได้ หรือทำเป็น พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แปลงนี้ผมก็แนะนำเลยครับ เราดูตัวอย่างจากเพื่อนบ้านข้างๆนะครับ อันนี้เขาขุดบ่อไว้ก็มีน้ำตลอดทั้งปีเหมือนกันครับ และอย่างบริเวณท้ายแปลงเรานะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังคาเรือนเลยนะครับ แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการเกษตรเป็นหลักเหมือนกัน แล้วก็ภายในตัวบ้านเนี่ยเขาก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ร่มรื่นเลยครับ ใครที่มีแนวคิดนะครับ อยากจะปลูกต้นไม้ร่มรื่นแบบนี้ อันนี้ก็ดูเขาเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ของเราเนี่ยก็เป็นดินประเภทเดียวกันกับเขานะครับ ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็อย่างที่บอกครับ เราขุดบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับบริเวณของที่ดินของเรา อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ อะไรในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกและการเดินทางครับ ของเราเนี่ยจะห่างจากตลาดนัดที่เป็นตลาดวัดเขาปิ่นทองนะครับ เพียงแค่ สามจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นครับ และห่างจากสถานีอนามัยเขาปิ่นทองนะครับ ก็เพียงแค่ สี่ กิโลเมตร เดินทางไปที่อบต.ปากช่องครับ ระยะทางเพียงแค่ หก กิโลเมตร และถ้าเกิดจะไปอบต.ธรรมเสนนะครับ ก็ระยะทางเนี่ยเพียงแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ ห่างจากโรงพยาบาลใหญ่นะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงเนี่ยก็เพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรครับ และถ้าเกิดจะเข้าตลาดจอมบึงนะครับ ก็ใช้ระยะทางเนี่ยเพียงแค่ สิบเก้า กิโลเมตร จะไปตลาดโพธารามนะครับ ก็ห่างเพียงเนี่ย ยี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ และใครที่เดินทางจากกรุงเทพนะครับ ระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่ เก้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อันนี้ผมว่าจากขนส่งสายใต้ใหม่นะ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งในตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ และตอนนี้ครับเราก็เข้ามาสู่ช่วงทดสอบความจำกันบ้างครับ โดยที่อย่างที่บอกไปที่ต้นคลิปเลย แปลงนี้จะเป็นที่ดินที่มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่ครับ มาในราคาเพียงแค่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ และก็มีหน้ากว้างที่ถนนทางดินเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เมตรนั่นเอง ของเรานะครับจะเป็นดินร่วนดำนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูก แล้วก็มองเห็นภูเขาสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเขาปากกว้าง และเราก็อยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านครับ ที่เขาทำสวนอินทผลัม และภายในเนี่ยเขาก็ขุดบ่อกักเก็บน้ำเอาไว้ได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงเราเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาทำการเกษตรเช่นเดียวกันครับ แปลงของเราสามารถขุดบ่อได้ไหม ก็สามารถขุดได้นะครับ ดูจากเพื่อนบ้านเป็นตัวอย่างเนาะ ก็สามารถกักเก็บน้ำได้นะครับ และใครที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกับเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ